เราหมกมุ่นอยู่กับสงครามยูเครนกับรัสเซียมาซะนานนะเพราะว่ารบมีคนตาย แต่ตอนนี้ที่เราได้เคยได้สัมผัสได้ภาพที่เห็นประจำคือสงคราม ของประเทศเพื่อนบ้านคืออิสราเอลกับปาเลสไตน์นะ คือประเทศนี้สองประเทศนี้ไม่มีทางที่สงบร่มเย็นไปได้หรอกเพราะว่า รบยิงไปอิสราเอล ยึดครองเยรูซาเล็มมานานเป็นหลายปีแล้ว แต่ว่าปาเลสไตน์เป็นผู้คนที่เหมือนกับเจ้าของประเทศของบ้านเนี่ยถูกไล่ต้อนให้ไปอยู่ขอบเขตในข้างนอกเมืองหลวงคือเยรูซาเล็มเอง เกิดปาเลสไตน์ก็ตอนนี้ภาพนี้ปัจจุบันนี้ปาเลสไตน์ก็ยิงขีปนาวุธเข้ามาในเมือง เรียกว่าทำร้ายนะไปเรียกว่าด้วยความเป็นคนฉลาดของอิสราเอลเองก็สร้างขีปนาวุธป้องกันอากาศคือไอรอนโดม ก็เป็นความฉลาดของอิสราเอลนะเพราะงั้นยังไงตัวเองก็ต้องเอาตัวเองให้รอดจากดงของ ผู้ก่อการร้ายคือ อิสลามิกจิฮัดเอง ยิงขีปนาวุธเข้ามาด้วยความแค้นเคืองเก่าคือว่าอิสราเอลไปจับหัวหน้าของพวกเขาในองค์สมาชิกของเขาอิสลามิกจิฮัด ยิงขีปนาวุธแต่ไอรอนโดมของอิสราเอลก็ มีความฉลาดเสียฉลาด AI นะ ตรวจจับก็ยิงแตกกลางอากาศนะแต่กลางอากาศเห็นมาหลายบ่อยเดี๋ยวก็ยิงออกมาเป็นร้อยลูกพันลูก ก็มีไอรอนโดมเนี่ยเพื่อปกป้องดินแดนของคนอิสราเอล อาจจะมีเล็ดลอดไปสักลูกสองลูกที่ติดตามไม่ได้คงไม่ร้อยไม่100% คือว่าอิสราเอลก็พยายามบอกว่าเราทำเพื่อการปกป้องตัวเอง ใครยิงมาได้สังหารส่งคนไปสังหาร หัวหน้าหรือก็สมาชิกอิสลามิกจิฮัดก็มีการล้มตายไปบ้างผู้บริสุทธิ์ก็ล้มตายไปบ้าง เกิดความขุ่นเคือง ของสมาชิกอิสลามิกจิฮัดของปาเลสไตน์ยิงขีปนาวุธมา ไอรอนโดมก็ป้องกันพูดถึงความหลังความก่อนความหลังของการทำไมอิสราเอลปาเลสไตน์ผู้คนเคยได้ยินสงครามอาหรับกับอิสราเอลมาเยอะ จะเล่าเรื่องสงครามระหว่างอาหรับอิสราเอลมีมายังไงโบราณกาลทำไมคนถึงแย่งกันจังเลยเมืองเยรูซาเล็มที่หวังว่าเป็นนครศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นนครแห่งความวุ่นวายนครแห่งความตายคนก็มาแย่งกันเข่นฆ่าตายเป็นรั่วสายอรุคน ตั้งสายโบราณสงครามต่างๆที่เรียกว่าสงครามเลยไหมสงครามครูเสด สู้รบกันมาเป็นร้อยปี200ปีเกิดการรบในสงครามมาเป็น10กว่าครั้งคือความจีฮัดนั่นเอง แล้วก็อิสราเอลก็ได้มายึดครองนี้ จะเล่าเท้าความก่อนว่าอิสราเอลนั้นเป็นประเทศที่ว่า เร่ร่อนอยู่ในที่ต่างๆก็จะได้มาตั้งรกรากตั้งประเทศนี้อยู่สภาพยุโรปถูกขับไล่ออกมาเพื่อในวิธีการเคยเป็น คน ชั้นสองถูกอียิปต์กดขี่ ถูกขับไล่จากดินแดนนี้ไปแล้วอีแล้วก็ถูกไปเป็นรับใช้ที่ว่าเราได้ยินโมเสสเนี่ยกลับเข้ามา ก็ไปถูกดูภาพยุโรปดูสภายุโรปก็ถูกเขากล่าวหาว่า เพราะคนยิวในสงครามโลกที่หนึ่งก่อนเพราะว่าชาวยิวเนี่ยถูกกล่าวหาว่า อยู่เบื้องหลังของพรรคบอลเชวิกที่ปฏิวัติรัสเซียทำให้รัสเซียเป็นประเทศคอมมิวนิสต์ทุกวันนี้ แล้วก็พอมาคราวที่สองอีก ฮิตเลอร์ก็ไม่พอใจชาวยิวแล้วพอทำก็บอกว่าเป็นกล่าวหาว่าทำที่เรามันแพ้สงคราม เพราะยิวนี่แหละทำให้เราแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ก็เกิดการลบล้างลำลายชาวยิวหนีมาคือเกิดหนังสงครามในต่างๆ พูดนครเยรูซาเล็มนครเยรูซาเล็มเป็นสิ่งกันแย่งยื้อแย่งกันมาระหว่างชาวคริสต์กับชาว อิสลามสงครามครูเสด ที่รบกันมาเป็น10 ครั้งส่งคนมาตายเขาเรียกว่า พระสันตะปาออปันที่หนึ่งรวบรวมนักรบชาวคริสต์ เอาเป็นพระเองพระ สันตะปาพระนำนักรบมาฆ่าเองฆ่าชุมชนอิสลามอยู่ใน เมืองเยรูซาเล็มฆ่าตาย รบกันมาเป็น10 กว่าครั้งเข็นฆ่าคนตายเป็นไม่รู้เท่าไหร่นะ20 200 กว่าปีดูสิคำนวณเองจะตายครั้งเดียว สงครามกระลุกพัดกระลับ ที่เราได้ดูหนังคงจะมีเยอะนะ จนก็เรียกว่าเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ก็เชื่อว่าพระนบีมุฮัมมัดมาจะกลับขึ้นสวรรค์เพราะมันมาอยู่ ในมัสยิด อันอักซา เป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของอิสลามแล้วก็คิดก็ว่า พระเยซูจะกลับมา เนี่ยเมื่อสวรรค์ก็จะกลับมาในนครนี้ชาวยิวบอกว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่ พันธสัญญาที่จะมอบให้เผ่ายิวนั่นเอง ก็เกิดการแย่งแผ่นดินกันเอง พอสิ้นสงครามโลกที่หนึ่ง ชาวยิวเกิด เรียกว่าเกิดลัทธิ ไอนะลัทธิ ไอออซิสเนี่ยนะไอออซิสเนี่ยว่า บอกว่ามาเราจะส่งคนกลับบ้านเองกลับบ้านที่ต่างๆก็รวบรวมเงินเพื่อมาซื้อ ที่ดินของชาวปาเลสไตน์เอาปาเลสไตน์เห็นว่าขายไม่แพงๆแม้จะแพงๆชาวยิวก็จะขอซื้อรวบรวมเงินทองไม่รู้ว่าชาวปาเลสไตน์ว่าจะซื้อทำไมดินทะเลทรายปลูกอะไรก็ไม่ได้ก็เลยซื้อพอนานๆเข้าชาวยิวคนลุกทั่วคนมา วัดลัทธิไอออซิสก็มา พาคนมาอยู่แล้วคนมาอยู่นานๆเข้านานเข้าเกิดการไม่ทะเลาะเบาะแว้งหงระแหง ของชาวยิวกับชาวปาเลสไตน์ก็เกิดสงครามอาหรับกับชาวยิวเองตั้งแต่ต้นๆมา รบกันมาตลอดรบกันมาตั้งแต่ นั้นมา สงครามเกิดมาตั้ง3-4-5 ครั้งถึงปัจจุบันนี้ก็ยังรบกันปาเลสไตน์ทุกวันนี้เอง ก็ เมื่อลัทธิไซออนิสต์ได้รวบรวมเงินทองซื้อที่ดินของชาวปาเลสไตน์เกิดมีพลเมืองเขาย้ายมาอยู่เยอะ ก็เกิดความไม่พอใจ ของ ชาวอาหรับที่อยู่เดิม ชาวปาเลสไตน์เอง ซึ่งอิสราเอลตรงนั้นมีอังกฤษเป็นผู้หนุนหลังเกิดความถึงอยู่ที่นี่ได้ แต่ก็เกิดความไม่พอใจความขุ่นเคืองให้กาซาอาหรับนานจากนั้นอาหรับของประเทศนี้ที่เป็นพี่ใหญ่คือซีเรียอิรักและอียิปต์ก็เกิดสงครามครั้งที่หนึ่งเลบานอน ก็เลยบอกว่าให้ชาวปาเลสไตน์ย้ายออกไปประเทศข้างเคียงก่อน ที่ประเทศเลบานอนบ้างประเทศต่างๆที่อยู่ข้าง ของเยรูซาเล็ม เพื่อจะได้ทำการบอมอิสราเอลได้สะดวกเนี่ยเพราะว่าไม่พอใจเรื่องอิสราเอลเอง แล้วก็เกิดการสงครามสู้รบกันมา พอสู้รบกันมา ก็ ลุกอิสราเอลลุกเอายึดดินแดนสิ่งต่างๆอิสราเอลก็ไม่เกิดความไม่พอใจ สู้กลับมั่ง สู้จนเป็นเวลาเป็นปีกันนะก็สู้จนได้ดินแดนที่ก่อคืนสงครามก็จบในปี 1949 ชาวปาเลสไตน์ เมื่อสงครามเป็นอย่างนี้ไม่สามารถไล่เขาอิสราเอลได้ อิสราเอลยังอยู่ที่เดิมชาวปาเลสไตน์ที่กลับออกมาแล้วไม่สามารถกลับประเทศได้เขาเนี่ยพอเกิดสงครามไปราวไปแล้ว ดันเป็นกลับประเทศไม่ได้ ถูกพวกประเทศต่างๆพวกซีเรียอิรักอีกทำเป็นเฉยอีกชาวปาเลสไตน์กลายเป็นผู้ไร้ถิ่นไร้กลับบ้านอยู่แถวเลบานอนเลยอันนี้เขาเรียกว่าเลย ก็เกิดองค์กร เมื่อการเกิดการอพยพของชาวปาเลสไตน์ก็เกิดองค์กรหนึ่งคือองค์กร PLA นะ PLO นั่นเอง ก็เป็นองค์กรของการก่อการร้ายสมัยนั้นก็คือยัสเซอร์อาราฟัตที่เราควรจะรู้จักนั่นเอง สงครามครั้งที่สองคืออิสราเอล ลุยกับอียิปต์เกี่ยวกับสงครามคลองสุเอซนั่นแหละที่เรารู้ว่ายึดคลองสุเอซปิดคลองสุเอซนายพลนัสเซอร์สามารถปิดคลองสุเอซไม่ให้เรือแล่นผ่าน เกิดความเดือดร้อนจริงๆต่างๆนานามา ก็อิสราเอลก็เลย ออกรบลุยไปถึงอียิปต์มันยึดคาบสมุทรไซนายแคบเกิดเกือบทั้งหมดเลย ทำให้เกิดประชาชาติเกิดความเดือดร้อนสหประชาชาติก็มาเคลียร์ก็คือสังสารรัฐและโซเวียตเข้ามาเคลียร์บอกให้อิสราเอลคืนดินแดนทั้งหมด ให้แก่ อียิปต์มันคืออิสราเอลลุกเข้ามายึด ฝั่งตะวันออกของ คลองสุเอซได้ทั้งหมดเลย ก็เกิดความเดือดร้อนกันเลยสหประชาชาติสหรัฐก็มาเคลียร์บอกให้คืนแต่แลกด้วยการว่าอิสราเอล จะมีทางออกทางทะเลทางออกทางอ่าวกระบะ ทางสหประชาชาติเมื่อตกลงกันแล้วคืนดินแดน ภาคสุไซนายให้แก่อียิปต์แล้ว ทั้งสหประชาชาติก็นำทหารมาวางตั้งกำลังไว้วางระหว่างเขตกลัวจะรบกันอีก นี่เหตุการณ์ของสงครามโลกครั้งที่สองที่ว่า อิสราเอลกับอียิปต์เอง สุดท้ายอิสราเอลก็สู้อียิปต์ไม่ได้ อียิปต์ก็สู้อิสราเอลไม่ได้ก็เสียดินแดน เสียเปรียบทุกสิ่งทุกอย่างไงอาหรับเป็นพี่ใหญ่เลยครั้งที่สามสงคราม ที่จะเกิดก็คือที่ดังๆคือสงคราม6วันสงคราม6วันเป็นการสงครามที่สร้างความอับอายให้แก่ชาวอาหรับมากคือประเทศใหญ่ๆคือ ซีเรียนี่อียิปต์ซีเรีย จอร์แดน อิรักคูเวต ร่วมด้วยซาอุอีกร่วมด้วยขบวนการ PLO มาบุกประเทศ คือว่าสงครามก็คือว่าจะ ลุมหนึ่งเขาเรียกว่า ลุมหนึ่งเองเขาเรียกว่าหมาหมู่เขาเรียกว่าหมาหมู่เองแต่อิสราเอลคิดว่าถ้าเรา อยู่รออยู่ให้เขาข้าศึกเข้ามาเราคงต้องเละเทะแน่เลยบุกก่อนเลยนำเครื่องบินไปบอมสนามบินต่างๆเครื่องบินรบเครื่องบินใน ต่างๆจนอาวุธของพวกพันธมิตรต่างๆสูญสิ้นไปเกือบ 100เกือบ 90% โอ้ก็เลยไม่สามารถสู้อันนี้พอบอมขึ้นอากาศไปบอมเสร็จ เอาทหารรถถังก็ไปลุยตีแต่ประเทศอียิปต์ซีเรียพ่ายแพ้ยอมแพ้อียิปต์ยอมแพ้ก่อนพาประเทศอื่นก็อ่ะยังไงมันยอมแพ้ง่ายๆเพราะอะไร เพราะไม่มีอาวุธจะสู้นะอิสราเอลสงครามครั้งนี้ก็เลยสิ้นสุด ทำให้อิสราเอลได้ดินแดนเพิ่มเป็น4เท่าพูดถึงสงครามครั้งนี้ก็ทำความอับอายให้แก่พันธมิตรอาหรับมากแต่ว่าสงครามยังไม่สิ้นสุดครับอีก6ปีต่อมาสงครามครั้งที่4เกิดสงครามฮิบรูเนี่ย คือหน้าเดิมนั่นแหละ อียิปต์ซีเรียเนี่ยเพราะว่านำพวกมาจะเพื่อจะลุยหรือพันธมิตรอาหรับ ตกลงรวมหัวกันแล้วว่าจะบุกอิสราเอล บุกไหนบุกวันชาติอิสราเอลเป็นวันหยุดก็ นำพลบุกมาหลายช่องทางอิสราเอลยอมแพ้ที่ไหนล่ะก็ต่อสู้ทุกสินทางพอแรกทำท่าจะแพ้ แต่ว่าความฮึกเหิมของชาวอิสราเอลความรักชาติเองไปต่อ ต้านต่อมาจนพันธมิตร อาหรับ และอิสราเอลก็บุกไปถึง ฟากของไอ้คลองสุเอซตะวันออกของสุเอซ ลุยไปจนเธอสหประชาชาติต้องมา เกลี่ย มาขอร้องอิสราเอลอิสราเอลก็ถอยกลับมาคืนอยู่ที่ประเทศเดิม ทำให้เกิดความอับอายต่อพันธมิตรอาหรับอีกครั้งที่4นี่เอง สงครามยังไม่จบอาหรับก็ยัง พยายามจะหาก่อต่อต้านจริงๆครั้งที่5ครั้งที่5นี่ว่าเป็นการที่ว่า 1982 ทูตของอิสราเอลถูกฆ่าในลอนดอน ทางอิสราเอลรู้ได้ว่า กลุ่มที่ฆ่าทูตของนักการทูตเอกอัครราชทูตของเขาก็คือกลุ่ม PLO อิสราเอลก็ทนไม่ไหว เขาว่า PLO มาอยู่ประเทศจอร์แดนนั่นเองยื่นคำขาดให้จอร์แดนว่าถ้าไม่จัดการกลุ่ม PLO เราจะเข้าไปจัดการเอง ฝ่ายจอร์แดนก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไม่สามารถต่อสู้กับอิสราเอลได้ก็เลยขับไล่กลุ่ม PLO ไปออกจากจอร์แดน ย้ายไปอยู่เลบานอน เขามาย้ายอยู่เลบานอนเร็วนั้นไม่ใช่จะจบง่ายๆอีก ก็ยังก่อความวุ่นวายก็เลยอิสราเอลก็เลยลุยเลบานอนเดี๋ยวขับไล่ กลุ่ม PLO ก็แตกกระเจิงกระจายไปอยู่ที่อื่น ไปอยู่ที่ตูนิเซียทุกวันนี้ก็นี่แหละมูลเหตุของสงครามอดีตเคยมาทุกวันนี้ก็ยังไม่ลดไม่สุดระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์คือกลุ่ม PLO เก่าเองก่อนยิงระเบิดยิงอะไรไปขีปนาวุธเข้ามา ไม่จำจัดเส้นหรอกเพราะว่าสงครามครั้งนี้จริงต่างๆมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศาสนาได้ดินแดนที่ว่าลุกกันเกี่ยวกับการแย่งดินแดนเกี่ยวกับแย่งที่อยู่ที่อาศัยคงจะจบง่ายมันจบกบได้ไม่ง่ายหรอกเพราะว่า มันเกี่ยวข้องลึกล้ำ ความด้านจิตใจเพราะอะไรว่า คนที่ปลูกฝัง หรือคำสอน ไปแทงแถวแนวทางไหนก็จะไหลไปทางนั้นเอง เราปลูกสอนให้ปลูกฝังให้เกลียดชัง เกลียดชังขึ้นกันและกันแล้ว ความสิ่งต่างๆไม่สามารถที่จะ มารักใคร่กันจริงกันได้เลย ก็ มองเห็นสงครามที่ว่าเรามองสงครามยูเครนรัสเซีย <laughs> ยังมีสงครามที่ว่า ยิงรบกันมายาวนาน คือสงครามอิสราเอลกับอาหรับแต่วันนี้เป็นแค่พันปาเลสไตน์นี่เอง แต่มีอาหรับหนุนหลังอยู่นี่เอง คงจบได้ยาก ก็มา บรรยายมาเพื่อบรรยายข้อความเกี่ยวกับสงครามที่เราไม่รู้จักจบจากสิ้น เกี่ยวข้องกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง ก็ใครถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ